สวัสดีครับฟูจิขายดีคือการไม่ขายดีคือการไม่ขายเอ้าแล้วขายดีคืออะไรเพื่อนๆลองจินตนาการเขาคนประสบความสำเร็จคนที่มีแฟนดีมีรถดีเขาเป็นนักขายทั้งสิ้นเลยแต่เขาไม่ได้ยัดเยียดในการขายเขาสามารถสร้างเสน่ห์ให้คนอยากจะคบด้วยเขาสามารถสร้างเสน่ห์อยากให้คนน่ะเลื่อนตำแหน่งด้วยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเขาขายยังไงคนที่ไม่เก่งคือคนที่ยัดเยียดในการขายครับเพื่อนๆยัดเยียดในการขายแบบไหนครับก็คือการพี่ช่วยซื้อนี่หน่อยสิชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนขายหน่อยสิชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนกำไรแน่นอนคนเชื่อไหมว่าเขาไม่ซื้อกันครับเพราะคุณยัดเยียดเขาวิธีการก็คือการพูดเนียนๆหรือทำให้เขารู้สึกว่าอยากซื้อจากคุณนั่นคือการขายแบบจะเรียกว่าขายเนียนๆคือแบบว่าทำตัวไม่รู้ไม่ชี้แต่ว่าแอบยัดเสน่ห์ของคุณเพราะเขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์มากไม่ได้อยู่ที่หน้าตามันอยู่ที่ตรงนี้ครับอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นขายดีคือการไม่ขายแล้วทำไมเวลายัดเยียดในการขายโดยไม่ถามลูกค้าเนี่ยจะขายไม่ออกเพราะอะไรครับเพราะลูกค้ากับคนซื้อกับคนขายคนขายอยากขายของเยอะๆแต่คนซื้อนะฮะลูกค้าเนี่ยหรือนะฮะเจ้าของร้านเนี่ยจะรับซื้อไปขายต่อเนี่ยเขาอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีหรือเขาอยากจะได้ของที่คุณต้องการหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ครับเขาอาจจะบอกว่าไม่มีลูกค้าหรือไม่มีคนช่วยขายให้แล้วเวลาคุณเอาของมาขายบอกว่าดีแน่นอนมันไม่ตรงเป้าของเขาเขาก็เลยไม่อยากรับของของคุณและเป็นไงครับคนที่ขายไม่เป็นนะก็จะบอกเฮ้ยซื้อของของผมหน่อยของผมดีแน่นอนแต่ลูกค้าเขาไม่อยากซื้อเพราะมันไม่ตรงใจเขาแล้วยิ่งเป็นครับคุณยิ่งมาบ่อยๆลูกค้าเริ่มรำคาญเริ่มรังเกียจเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่คุณต้องการขายมันไม่ตรงกันครับและอย่างหนึ่งปัจจุบันนี้ของและผลิตภัณฑ์ในโลกนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนมันล้นตลาดครับอย่างเช่นน้ำลองคิดดูครับว่ามีน้ำกี่ชนิดน้ำปลา กาแฟครับมีเยอะแยะมากมายแต่ละอย่างเนี่ยมันตรงตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่าสิ่งที่ต้องการมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรครับถ้าเราถามได้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาให้เขาได้ดังนั้นคุณอย่าเพิ่งขายของนี่จุดสำคัญในสินค้าในข้อมูลให้มันเนียบๆครับแต่ถ้าคุณขายไปก่อนเลยเนี่ยเขาจะไม่ซื้อครับเจ้าของร้านบอกเศรษฐกิจไม่ดีจะรับหรือเปล่าเขาก็จะไม่รับดังนั้นคุณต้องใช้วิธีถามความต้องการของเจ้าของร้านหรือนะผู้จัดการร้านว่าเขาต้องการอะไรพอเราถามเขาก่อนนะครับเราจะรู้ครับว่ากับร้านคู่แข่งเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแล้วเขาขายเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเขาขายประมาณ100ชิ้นแสดงว่าถ้าพี่มีสินค้าเหมือนกันกับเขาพี่ก็น่าจะขายได้100ชิ้นพอๆกันแล้วไม่ต้องรับสต็อกเยอะเกินไปเพราะถ้ารับสต็อกเยอะเกินไปมันจะเหลือจะทำให้พี่เนี่ยเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ดังนั้นครับพี่ผมว่าผมแนะนำให้พี่ดีกว่าว่าถ้าพี่จะนำของมาขายในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีผมแนะนำของที่มันขายได้ชัวร์โดยการดูจากร้านคู่แข่งร้านคู่แข่งเขาขายสินค้าชิ้นเนี้ยประมาณเดือนละ100ชิ้นแสดงว่าพี่น่าจะรับประมาณ100ชิ้นน่าจะดีนะครับเป็นการช่วยแก้ปัญหาเราใช้วิธีการแก้ปัญหา โดยใช้สินค้าเป็นตัวเสริมทีหลังครับผมพี่การเป็นครับมันแยบยลกว่าเรายังไม่ขายสินค้าแต่เราถามปัญหาก่อนนั่นคือสิ่งสำคัญเพราะอะไรครับเรามาฟังกลับกันนะครับสมมุติว่าคุณอยู่ๆมาขายเลยบอกว่ามาซื้อของของผมไหมร้านคู่แข่งเขาขายดีมากเลยแสดงว่าเอาของเนี่ยมาขายร้านพี่พี่ต้องขายดีมากๆเลยเกิดอะไรขึ้นทางเจ้าของร้านจะบอกอย่างแน่นอนว่าเฮ้ยร้านอื่นคือร้านอื่นร้านผมคือร้านผมเขาไม่รับฟังจากคุณอย่างแน่นอนนั่นก็คือการฟังเขาก่อนเห็นไหมครับมีประโยชน์ขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นบทเรียนนี้อยากจะบอกว่าเราจะต้องถามความต้องการของลูกค้าก่อนเราจะตอบโดยการครับแก้ปัญหาให้เขาเมื่อเราแก้ปัญหาให้เขาโดยการยื่นสินค้าของเราเป็นตัวแปรทีหลังจะขายได้ดีครับเมื่อเราได้รับความยอมรับหรือได้รับความเชื่อถือแล้วเนี่ยหรือต่อไปเรายื่นอะไรมาขายเขาเราจะเสนอสินค้าอะไรเขาจะวางใจเราเขาจะเชื่อใจเราปล่อยให้เราเอาของมาขายได้เลยเมื่อเรามีความเชื่อถือคนที่ขายของแบบดีก็คือคนที่มีความเชื่อถือเองคนที่มีความเชื่อถือก็คือคนที่ขายของได้ดีครับบทเรียนนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าเราเนี่ยสร้างความเชื่อถือก่อนเมื่อมีความเชื่อถือคนจะซื้อของเราแต่หนึ่งในนั้นก็คือการรับฟังปัญหาเป้าหมายของเขาว่าเขาต้องการอะไรและวิธีการแก้ไขถ้าเราหาวิธีการแก้ไขได้เขาจะรักเราแล้วเราก็จะเป็นตัวแปรในการช่วยแก้ปัญหาเขานั่นแหละคือสิ่งสำคัญครับสวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ